ครับ สวัสดีครับ สวัสดีบุคลากรทุกท่านนะครับ วันนี้จะมานำเสนอการเพิ่มรูปภาพที่ท่านถ่ายจากมือถือนะครับ ที่ท่านถ่ายจากกล้องนะครับ มาลงในอัลบั้มในเว็บไซต์คณะของเรานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเปิด อ่า เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเลยครับ
ฝากตัวรับใช้นาย
เปิดเบราว์เซอร์มาแล้วก็
เป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย
เลือก เลือกคณะนะครับ
ส่งไปสู่ความตาย
in
ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ
dus dot s r r u dot a c dot t h มาที่เว็บไซต์คณะนะครับ
ศพแรกผ่านไป
แล้วก็มาเลือกคลังภาพครับ
ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
ก็จะเจออัลบั้ม
หลงผิดคิดภาคภูมิใจ
แต่ละ วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ อัลบั้มเยอะแยะครับ
ก่อนเดิ
มาเลือกเอารูปได้เลยนะครับ
นมาถึง
สมมติว่าผมจะเพิ่มรูปในอัลบั้มเนี้ย ก็คลิกเข้ามาครับ อ่า ก็จะ อ่า ผมอยากเพิ่มรูปผมเข้าไปที่ผมถ่าย ใน การประชุมก็มาเลือกตรงนี้ครับ แอดรูปเข้าไป จะถาม แอดด้วย user อะไร ก็ สมมติว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกัน sign in เข้ามา อืม แล้วก็คลิกอีกรอบนึงครับ
ฟางเส้นสุดท้า
เพิ่มในอัลบั้มครับ
ย ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา
ลากรูป มาใส่ได้เลยครับ
นายสั่งให้ลงมือฆ่า
ทีนี้ ผมก็จะลากรูปตัวนี้มาใส่
เด็กตาดำดำศรัทธาสลาย
สมมตินะครับ สมมติผมลาก
ความเป็นตายไล่เรียงเป็นฉาก
ผมก็ลากมาใส่ได้เลย
จากเริ่มถึงนิ่งนาย
อ่า ก็จะแจ้งสถานะ
เหนี่ยวไกปืนเหยียบศพข้า
อืมเลือก คุณภาพสูงหรือดั้งเดิม
ไปคว้าเอาเงิน
เลือกเอาคุณภาพสูงครับ
ข้ามความจนที่ฉัน
พื้นที่ เก็บข้อมูลเราเยอะแยะครับ
นี
ไม่ต้องกลัวหมดเพราะว่า
้นา
คณะเรา
ปากกัดตีนถีบเรื่อยมา
เอ่อยึดหลัก ใช้เซิร์ฟเวอร์จากคลาวด์นะครับ
ตีรันฟันแทงแข่งกล้าหนุ่มกระทง
คณะเราจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะใช้ระบบ Cloud Computing นะครับ
ไม่เคยลีหนีใจผู้ใด
เพราะว่าระบบนี้มันประหยัดงบประมาณได้เยอะครับ
แรงมาเราก็แรงไป
แล้วก็ไม่ต้องไปดูแลเซิร์ฟเวอร์ให้ยุ่งยากนะครับ
แย่งชิงก้อนเงินจนพบกับนาย
แล้วก็เลือกต่อไปเลยครับ
ผู้มากลายด้วยบารมีเงิน
อ่า
ยิ่งใหญ่ขับเมืองทุกคน
เสร็จแล้วครับ
ต้องก้ม หัวไม่ก้มต่ำ
เรามาดูรูปกัน นี่ครับ รูปที่เพิ่มเข้ามา เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ เราอยากเพิ่มอะไรเราก็ลากแค่ลากลากมาใส่เอง
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่คว
อันนี้ก็ปิดไปก็ได้ครับ นี่ครับ ครับสำหรับผมก็ มาแนะนำแค่นี้แล้วกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยท่านไหนที่ไม่มีรูปตัวเองนะครับ ท่านก็สามารถอัพรูปตัวเองลงได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ